สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาทำก้อนเห็ดแบบใส่มือคนกอกนะครับเนาะ ก่อนอื่นผมจะแนะนำพี่น้องสักก่อนครับใส่ถุงประ ขนาดนะครับเนาะหกคูณสิบสองนะครับพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ แล้วก็ต่อไปก็คือ ข้อกวดกับจุกประหยัดครับพี่น้องสำลีทั้งในยัดสำลีเรียบร้อยแล้วครับกันมาแรงนะครับเนาะมาทำกันเลยครับ อันนี้ของตักผมก็เอากระป๋องแป้งนะครับพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ ยุคประหยัดครับพี่น้องใส่ให้มันคุ้ม เบิ่งเด้อครับเด้อ เห็นบ่ครับ กรอกใส่แล้วแบบนี้แหละครับพี่น้องกรอกใส่ให้มันเต็มครับพี่น้อง กรอกใส่ให้มันเต็มครับทุบสองบาท เอาใส่อีกครับให้มันเต็มเลย ปาดพูนครับ ตั้งไว้ครับ ผมจะทำที่ละสองก้อนเด้อครับพี่น้อง เบิ่งว่าน้ำกันสะอาดครับพี่น้อง ผมจะทำที่ละสองก้อนนะครับ เพราะว่าอยากให้พี่น้องได้เบิ่งไปน้ำกันนะครับพี่น้อง ทุบสองบาท ใส่ให้มันเต็มอีกครับปาดพูน จังสี่ครับพี่น้อง มาเบิ่งนะครับเด้อผมจะให้เบิ่งนะครับเด้อ ผมจะทำทีละสองก้อน ให้นับได้ใจยี่สิบครั้งนะครับเนาะ มือผมนี่หมุนโอบกอดพร้อมจังสี่ได้ครับพี่น้อง นับต่อไปครับให้ถึงยี่สิบด้วยครับเด้อประมาณนะครับเนาะ เห็นบ่ครับ มันจะลงไปแล้วครับพี่น้องบาดนี้กะกำครับพี่น้องกำสองมือคือกันครับกำจังสิเห็นบ่ครับ อารมณ์ให้เหลือไว้จักหน่อยครับพี่น้องเพื่อบ่ให้ถุงแตกเนาะครับพี่น้องนะนับถึงสิบก็ได้ครับนับได้ใจนะครับเด้อ เห็นบ่ครับพี่น้องมันจะแน่นเป๊ะเลยครับ ที่นี่เขาก็คมลงครับคมเพราะว่ากดลงไปครับให้มันแน่นอีกเนาะครับเนาะเห็นบ่ครับ ทีนี้เราก็ต้องใส่ จุกประหยัดครับพี่น้อง ข้อขวดใส่ตะกอนยังใส่จุกประหยัดนะครับเนาะ เอาทางใหญ่ลงไปเด้อครับเด้อ เห็นบ่ครับ เอาทางใหญ่ลงไปเลยพี่ครับพี่น้อง ยกขึ้นจักหน่อยครับเห็นบ่ครับ มือซ้ายคมปาก ข้อขวดไปครับดึงเข่าดึงออกเด้อพี่น้องเห็นบ่นี่ เห็นบ่ครับ ดึงเข่าดึงออกจากสี่ครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะขี้เลื่อยมันจะพูนขึ้นมาเพราะว่าเขาดึงแน่นครับพี่น้องเห็นบ่เขาก็ใส่มือคมลงไปอีกครับดันลงไปอีกครับเนี่ย แล้วก็จุกประหยัดปิดไว้ครับ เป็นการสิ้นสุดการทำก้อนเห็ดนะครับพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ เห็ดให้เบิ่งอีกก้อนหนึ่งนะครับ คมลงไปกดลงไปครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับเห็นบ่ก้อนเห็ดผมกอกมือกะที่เท่ากับอัน เลื่อยอันเครื่องกอกได้ครับพี่น้อง คมลงไปกดลงไปครับ สองก้อนซ้ำกันเป๊ะครับพี่น้อง อันผู้ใดอยากเฮ็ดอีกผมจะให้เบิ่งที่ละ ที่ละก้อนก็ได้ครับพี่น้อง บางอย่างเนี่ยผมเฮ็ดได้ที่ละสองก้อนเนาะบัดนี้เบิ่งที่ละก้อนครับพี่น้อง เบิ่งที่ละก้อนให้นำกันนะครับพี่น้อง นะครับ ใส่ให้เต็มเลยนะครับพี่น้อง เคาะครับ ใส่ให้เต็มครับ ปาดปูน ผมเพียงแต่เบิ่งที่ละก้อนครับบัดนี้ ที่ละก้อนกับบ่ได้ยากครับจับทุบคือกันครับประมาณยี่สิบคือกันเนาะครับเนาะ แต่ว่าใส่ที่ละก้อนมันจะได้ซ่าครับพี่น้องไง เห็นไหมครับ กำคือกันครับนับถึงสิบในใจเนาะครับเนาะ นั่นแหละครับคมกดลงกันครับเห็นบ่นี่ ทำแบบเดียวกันครับพี่น้องเลยแต่ว่าทำที่ละสองมันจะอาจจะเร็วเนาะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง ภาพร่วมกับจังซี่แหละครับอันนี้คือการอ่าค้นกอกเนาะครับพี่น้องบ่ได้ใส่เครื่องเนาะครับพี่น้อง ให้พี่น้องป้องปลายเฮ็ดผู้ใดอยากเฮ็ดกะทำเฮ็ดตามได้เนาะครับเนาะเห็นผมทำแล้วกะอ่าผู้ใดเฮ็ดกะ เฮ็ดเป็นเลยครับพี่น้องเอ้ย พอมันง่ายนะครับเนาะเพราะว่าการทำกะอยากสร้างรายได้นะครับพี่น้องการสร้างรายได้แบบยั่งยืนก็คือการทำงานเฮานี่แหละครับพี่น้อง ทำงานทุกวันได้ตังค์ทุกวันนะครับพี่น้อง วิดีโอนี้ก็ซ้ำนี่เนาะครับเนาะสุขสมหวังมีแต่ของพี่น้องเด้อร่ำรวยกันสุขุสุขคนนะครับเด้อ สวัสดีครับ